ครับสวัสดีครับ ปาการทำได้นะครับวันนี้กับช่องทำไปเลยในกระพักนะครับ วันนี้ พาทุกท่านเข้ามาอยู่ในอยู่กับบรรยากาศในสวนอีกแล้วครับ ก็ วันนี้มี วันนี้ว่างนะครับอยู่บ้านว่างก็เลยเข้ามาในสวนนะครับ มาอัปเดตเอ่อรังผึ้งต่อปูนให้ เพื่อนๆได้ชมกันนิดหน่อยนะครับ อ่า ต่อปูนต่อปูนต่อนี่นะครับเป็นการวางปื้นเก้าลำไยนะครับ เก้าลำไย และก็ ต่อนี่อ่าเป็นผึ้ง เข้าข้ามปีนะครับ ปีที่แล้วนะครับ จนมาถึงฤดูฤดูกาล เก็บน้ำผึ้งปีนี้นะครับปรากฏว่า หนอนผีเสื้อนะครับ เข้าทำลายหมดนะครับ มาได้น้ำหวานแม้แต่หยดเดียวนะครับ มาได้น้ำผึ้งสักน้อยนะครับ ก็ เปิ้นก็จัดอ่าผึ้งก็ หนีลังไปนะครับ หนีลังไปเลยนะครับเหลือแต่ลังเปล่าๆนะครับกับตัวนอนนะครับ ตัวนอนผีเสื้อนะครับ ผมได้จัดการ ตัวนี้อ่า ต่อใบนี้นะครับผมได้ทำคลิปลงไปแล้วนะครับ คลิปที่ชื่อว่าไอ้สตู อ่าผึ้งอย่างประมาณนี้นะครับจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับก่อนก่อนที่จะเก็บ อ่าน้ำผึ้งปีนี้นะครับ ก็ ผมก็ได้จัดการเอาหางออกนะครับหางออกแล้วก็ปิดฝาอย่างไว้ที่เดิมนะครับ แต่มาดู ได้บ่กี่วันนะครับ ก็ผึ้งก็กลับเข้ามาอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่แหละครับ ไม่ต้องไปอย่างมากนะครับถ้าเปิ่นเกยอยู่ เปิ่นก็จะเข้ามาอยู่เองนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกด ติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับหรือว่าท่านที่ สนใจเข้ามาเรียนรู้ในการ เลี้ยงผึ้ง โดยไม่ต้องเลี้ยงนะครับเลี้ยงผึ้งโดยไม่ต้องเลี้ยงนะครับ ก็เป็นจะได้นั่นก็ เข้ามาเรียนรู้และติดตามชมกันนะครับเดี๋ยวพาทุกท่านไปดูนะครับ ครั้งนี้นะครับ ถ้าใครที่ ดูคลิป นั่นที่ผมลงไปนะครับก่อนหน้านี้ อ่า รู้สึกว่าจะไอ้ชื่อต้นคลิปว่าสตูผึ้งอย่างสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็ <coughs> ก็ ตอนนั้น ผึ้งหนีรังไปแล้วนะครับ ก็ได้จัดการทำความสะอาดเอาเอาหางเก่าอย่างออกนะครับ ได้บ่กี่วันนะครับ เขาก็กลับมาอยู่ที่เดิมนะครับแต่บอกว่าเป็น ผึ้งไอ้ผึ้ง ฝูงเดิมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะพา ทุกท่านไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงปากรูเลยนะครับ นี่ครับ ก็ กลับมาแล้วนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่เดิมแล้วนะครับ ก็ ถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะได้ อ่าทำการเก็บน้ำผึ้งไปหมดหมดแล้วนะครับ แต่นี่เปิ่นมาอยู่ใหม่นะครับ ก็ปล่อยเขาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาเราดูกันว่า จะเป็นจะได้ต่อไปนะครับ จะอยู่นี่ข้ามปีมันปีแล้วก่อนนะครับ จะได้น้ำผึ้งก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาเรารุ่นกันนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกท่อหนึ่งนะครับ ซึ่งวางไว้ใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งชุดนี้ผมจะวางด้วยกันสามต่อนะครับ ก็ แต่นี่ยังบ่เข้าอยู่เตียนนะครับ แต่มีร่องรอยการเข้ามา แล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเข้าเข้ามา แล้วมีมันจะมีรังน้อยๆอยู่แล้วนะครับ รังนี่ปีหน้าเข้าแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ยังยังบ่มีแต่นะครับ ก็เดี๋ยวมารอรุ่นกันต่อไปนะครับ สำหรับอีกรังหนึ่งนะครับ อยู่ อยู่ตรงโน้นนะครับ รังนั้นผมเก็บน้ำหวานไปแล้วนะครับ ได้เยอะขนาดนะครับนั่นนะครับเต็มแพทเลย ตอนนี้ก็ย้ายรังออกไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอรุ่นกันต่อไปปีหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อัปเดตให้ทุกท่านได้ดูว่า ผึ้งที่โดนศัตรูธรรมชาตินะครับ หรือหนอนผีเสื้อทำลาย แล้วก็ได้ย้ายรังออกไปนะครับ แล้วเขาก็ได้จัดการเอาหางเก่าออกนะครับ ได้บ่กี่วันนะครับเพิ่นก็เข้ากลับเข้ามาอยู่ที่เดิมนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น คลิปอัปเดตนะครับให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็ท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาที่ตามรับชมและให้กำลังใจนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอนำช่องทำไปเลยในกระพัก ลาทุกท่านไปเพียงที่อีก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าจะไปทำมาอย่างต่อเดียวมาที่ตามดูกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ